คุณผู้ชมคะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อุทยานพลังงานความร้อนใต้พิภพชิงสุ่ยเมืองอีหลัน จึงมีผู้คนหนาแน่นมากขึ้น ส่งผลให้เทศบาลเมืองอีหลันมีการปรับปรุงโซนแช่ออนเซ็นของบ่อน้ำพุร้อนชิงสุ่ย ให้กลายเป็นออนเซ็นรวมแช่ได้ทั้งชายและหญิง หวังดึงดูดกลุ่มครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวแช่ออนเซ็นมากขึ้น คุณหวังเหวินซินค่ะ ประธานสมาคมธุรกิจโรงแรมเมืองอีหลันเปิดเผยว่า ฤดูการอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นเริ่มต้นแล้วโดยที่เมืองอีหลันนอกจากจะมากินไข่ลวก หน่อไม้ลวก หรือมานั่งหย่อนขาแช่เท้า ในบ่อน้ำพุร้อนจากธรรมชาติเขตชิงสุ่ยแล้ว ก็ยังมีบ่อน้ำพุร้อนในเขตเจียวซีที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไม่น้อยเช่นกัน ส่งผลให้ธุรกิจโรงแรมเติบโตขึ้นในช่วงวันธรรมดาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะเติบโตขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในช่วงที่อากาศหนาวเย็นแบบนี้ การเลือกมาอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ครอบครัวสามารถทำร่วมกันได้และยังช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานด้วย มณพร ชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน